ครับผมครับ สวัสดีนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับ การกรอกข้อมูลยังไงนะครับ ให้ได้เงิน ห้าพัน บาทนะครับผม ซึ่งตอนที่ผมกำลังทำคลิปอยู่ตอนนี้ เอ่อ ก็เป็นเวลาที่มาลงทะเบียนนะฮะ แต่เว็บก็ล่มนะฮะ น่าจะล่มอยู่เลยครับ เข้าไม่ได้เลยฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเข้าได้นะครับผม ถ้าเข้าได้เนี่ยปุ๊บ ถ้ามีการกรอกข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็คือ อันนี้ผมจะมาพูดถึงรายละเอียดก่อนแล้วกันนะฮะ ก็คือตรงคุณสมบัตินะฮะ ของคนที่จะได้รับเงิน ห้าพัน บาท สาม เดือนนะครับ คือสัญชาติไทยและอายุ สิบแปด ปีขึ้นนะฮะ แล้วก็แรงงานลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระ ผู้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม แล้วก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับผม ในนี้แจ้งมาว่าผู้ไม่ได้ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ก็คือคนที่อยู่มาตรา สามสิบสาม เนี่ย ก็ไม่ได้นะครับผม ส่วนหลักฐานนะฮะ ก็มี บัตรประจำตัวประชาชน ข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลการประกอบอาชีพ ข้อมูลนายจ้าง กรณีกรณีมีนายจ้างนะครับ ก็ใส่ชื่อนายจ้างไปแล้วก็เบอร์โทรนะครับ แล้วก็วิธีรับเงินนะฮะ ก็รับเงินใครที่มีเบอร์โทรศัพท์นะครับ ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนนะพร้อมเพย์ครับผม ธนาคารใดก็ได้นะครับผม หรือว่าจะให้โอนเข้าบัญชีโดยตรงก็ได้นะครับ โดยระบบสามารถดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาได้สุด เจ็ด วันนะครับผม สำหรับที่ผมจะพูดก็คือกรอกข้อมูลยังไงให้ได้เงิน ห้าพัน บาท ผมก็ฟังมาอีกทีนึงนะฮะ ซึ่งเราก็เห็นด้วยนะครับ เออ มันก็จริงฮะ กรอกข้อมูลยังไงให้ได้เงิน ห้าพัน บาท เขาจะตรวจสอบจากตรงนี้มากกว่านะครับ ตรงช่วงที่เป็นหลักฐานเนี่ยครับผม กรอกข้อมูลการประกอบอาชีพอะไรเงี้ยฮะ เขาน่าจะมีข้อมูลตรงที่ว่า เออ เราได้ผลกระทบยังไงฮะ เราได้ผลกระทบจากตรงนี้ยังไงอะไรยังไงเงี้ย จริงๆอยากให้ใส่รายละเอียดไปให้ให้ครบถ้วนนะครับว่า เราได้ผลกระทบตรงนี้ยังไง ก็คือ ผมว่าก็คือ เราก็ใส่ตามความเป็นจริงมากกว่านะครับผม ใส่ความเป็นตามความเป็นจริงอะครับว่า เออเราเราได้ผลผลกระทบตรงนี้ อย่างผมเนี่ยเปิดธุรกิจส่วนตัวอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็โดนปิด ไปเรียบร้อยถึงสิ้นเดือนเมษา ก็ไม่รู้ว่าจะอีก อีกนานเปล่า ก็กลัวเหมือนกันนะเนี่ย ผมก็คงจะต้องใส่ไปว่าคือธุรกิจผมโดนปิด ไม่สามารถประกอบการได้ อะไรประมาณนี้ครับผม ก็ ก็เป็นกำลังใจนะครับผมช่วงนี้อยากให้ ให้ดูแลสุขภาพกันเยอะๆนะครับ ออกข้างนอกก็ใส่ผ้าปิดปากกันด้วยนะครับผม ก็มีอะไรก็ คอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะครับผม เผื่อว่าถ้าเกิดผมมีข้อมูลอะไรผมจะได้ตอบได้นะครับผมครับ ขอบคุณมากนะครับผมครับ